เลยให้ไม่โกไลเป็นเกย์ away กูไปละไม่โกลแต่
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนทำพลัง Yhwach นะครับผมแล้วก็ เป็นพลังใหม่นะที่เพิ่มเข้ามานะเป็นดาบนะครับผมนะก็วิธีการทำก็สามารถดูที่ช่องโอบิโตทีวีได้เลยนะ ไม่รู้ลงคลิปหรือยังนะครับผมก็จะมารีวิวเลยนะครับซึ่งแบบนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับก็ จะกลับมาเล่นนะถ้าผมไม่รู้อะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมทุกคนโอเคนะซึ่งวิธีการทำทุกคนต้องมาโลกสองให้ได้ก่อนนะซึ่งมันจะมี เอ็น พี ซี นะฮะ ซึ่งโลกสองมันจะใช้เวลทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านในการมานะผมซึ่ง เอ็น พี ซี ทำก็ อยู่ตรงนี้ครับ เอ็น พี ซี ทำ Yhwach ระดับนะฮะ ประมาณนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เคลียร์ผมจะมารีวิว skill นะผม skill การฟันประมาณนี้ครับผมการฟันประมาณนี้แล้วก็ skill Z ครับผม การเพิ่มเลือดนะฮะโอ้โห ไม่รู้ว่าฮิวด้วยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าใช้แล้วเราจะตายเลยนะครับทุกคน เคลียร์แล้วผมต่อไป skill เอ เอ็กซ์ นะครับเป็นการระเบิดนะฮะเป็นการระเบิด เป็นการระเบิด กูดาว เป็นการระเบิดประมาณนี้ครับผมต่อไป skill C ครับผม เป็นการปล่อย ซึ่งมันแรงมากเลยครับ เอาไม่โดนเอาต่อไป skill ต่อไป skill อ่ะเอาตายอ่ะตายเลย <laughs> ตายเฉย เคลียร์ครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น skill V ครับผม skill V เป็นการช็อตอย่างนี้นะครับผมโอ้โหวงกว้างมากโอ้โหกว้างมากคนดูดูนะ หุยตายหมดนี่เลยอะ โอเคประมาณนี้ครับผมมีทั้งหมดสี่ skill นั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับผู้ผมกลับกลับมาเล่นนะครับผมก็ขอโทษนะครับถ้าไม่รู้อะไรก็ ขอโทษนะครับผมนะโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะก็คลิปนี้ขอห้าสิบไลค์เหมือนเดิมนะครับผม นะขอ ขอสำหรับคนที่กดไลค์ก็ขอบมากนะครับผมนะโอเค เจอคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผมไปละบ๊ายบาย